แม่ไม่กลัวดำเหรอ
No.
ดำเป็นเมี่ยงเลยนะกลับไป
อย่ามาแย่งแม่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับแม็กไกเวอร์พาลุย วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เออ เกาะล้านที่จังหวัดชลบุรี
อ่า อยู่ในเขตของแขวงพัทยาใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเกาะ
เป็น
ที่มีขนาด
ที่
สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร
ใช่แล้วเป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดที่ท่าเรือพัทยา
อ่า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮกัน
ใช่
ไป
ใช่
เดินทางต่อ ไป เดินทางกัน
เราเดินทางจากชัยนาทมาขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร มาขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปเกาะล้าน ก็ระยะทางจากเกาะห่างจากท่าเรือก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
ก็
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ถึงพัทยาซิตี้แล้ว
อ่า เดี๋ยวเราจะไปเอารถไปฝากเขาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปจอดฝากไว้เราก็จะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปที่
เกาะล้าน
เนื่องจากเรามาเป็นกลุ่มใหญ่ จึงเช่าสปีดโบ๊ทไปขึ้นเกาะที่ท่าเรือหน้าบ้าน ระหว่างที่นั่งเรือก็เปียกกันไปคนละเล็กละน้อย หรือเปล่า
ว้าว
เก็บของเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งรถสองแถวไปเล่นน้ำกันที่หาดตะแหวน ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของตัวเกาะค่ะ
โอ้โหทรายมันดีมากเลยอ่ะ
หาดตาแหวนใช่ไหมเนี่ย
คือดีมากเลยทรายอ่ะ
สวยสวยเหมือนขึ้นเลย
สะอาดอ่ะ แม่ไม่กลัวดำเหรอ
No.
ดำเป็นเมี่ยงเลยนะกลับไป
เดี๋ยวเพื่อนจำไม่ได้นะ
เอาก็อยากผิวดำอ่ะ
อาจจะอาจจะจ้ะจ้ะ อ่าเดี๋ยวไปเซเว่นก่อนแล้วเราก็จะไปกินผลไม้
มีผลไม้ แตงโม
แล้วก็น่าจะไปเปิบ หมึกซาซิมิ ไป
หั่นเป็นชิ้นแบบไปกินอย่างนั้น
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองอะไรหมึกซาซิมิใช่ไหมแม็ก
ใช่ครับ
ไออย่างที่มันโพสต์กันอย่างนั้นไม่เอานะแบบจุ่ม
กินกับแม่ปะ
ไม่อะ
แล้วก็
ไม่ชอบกินหมึก
เราทำให้เราแล่เราลอกหนังเราทำให้เรียบร้อยเลย
ชอบกินแต่กุ้ง
โอเค
เดี๋ยวมาจากทะเลเลย
อืม เนี่ยเนี่ยมันยังจิ้นจึ๊กๆอยู่เลยเนี่ยตรงหนวดอ่ะเห็นไหม
เอาหนวด
เม็ดจนใส่ เห็นน้ำก็
อยากรู้ว่าปลาหมึก
ฮะ
อยากรู้ว่าปลาหมึกมันจะพ่นหมึกไหม
อ่ะอยู่บ้านก็แกล้งไงอยู่นี่แกล้งปลาหมึก โปรโมทนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงแถววัดในเกาะล้านครับ
ข้างข้าง ข้างข้างๆเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อู้อะไรอะครับ
โอ้งา กับสาหร่ายมันน่ากินอ่ะ
อืม น่ากินมาก
กินเปล่า กินกับแม่เปล่า
ไม่ชอบกินปลาหมึก
ชิมเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมเขาบอกเนื้อมันหวานมากเลยแม็ก
ไม่ชอบกินปลาหมึก ผมไม่ชอบกินปลาหมึกอ่ะชอบกินแต่กุ้ง
อ่ะอย่ามาแย่งแม่นะ ยังยังไม่หยุดแกล้งปลาหมึก เอาไว้จะให้มันพ่นหมึกเหรอ
เอา ใช่ มันจะจริงตามชื่อไหม
ลองเป็นตัวไหมจะได้เห็นหมึกดำ
<laughs> เดี๋ยวเราตั้งทอนกัน อืมน่าทาน
ปลาหมึกซาซิมิ
อันนี้มีซอสให้สองอัน ซอสซีฟู้ด เดี๋ยวกินเปล่าๆก่อน อืม
รสชาติยังไง
แล้วก็
ยังไงอะครับ
อืมหวาน
กำลังมากกว่า ซี บี อีก
อย่าเพิ่งโม้ถ่ายให้แม่ก่อน
โอเค
เร็ว
มา จิ้มกับซอสยัง
เจ้าน้อง
รสชาติยังไง หวานหวานแบบเผ็ด
ก็หวานหวานเค็มๆอร่อยกว่ากินเปล่า
อืม อืมเดี๋ยวขอ ไปเลย
ๆนี่สุดท้าย
อ่ะ กินหนักกินซีฟู้ด
อิ่มแล้วเนี่ยโหเล่นจัดปูจัดอะไรไปหนัก
อะไร
อืมแบบแต่ไม่ชอบกินอันนี้มากกว่ามันอร่อยกว่า
Okay.
อืมเดี๋ยวตัดไปตอนเช้ากันเลย
อ่ะเจอกันตอนเช้าค่ะ
มันมีขายปลาหมึกสด
อ่าทำรถชมวิวกัน
เช้านี้เราเดินทางกันไปที่หาดนวลซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะล้าน ซึ่งห่างจากมาดีรีสอร์ทเพียงแค่ สองถึงสาม กิโลเมตรกัน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปวิวสวยๆกัน
จะจะค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่หาดนวลแล้ว
ใช่
อ่า เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นกันเนาะ
ใช่
อ่า
ว้าวอยากลองอยากลองอยากเล่นน้ำอ่ะ
โอ้โห เล่นน้ำแต่เช้าเลยเหรอท่านอ่ะ
แล้วไงอ่ะแล้วก็ชอบเล่นน้ำ
ฮะซักเสื้อเองได้ไหม
ซักเสื้อ
ซักชุดเองนะเล่นอ่ะ
ก็ได้
Okay.
เพราะมีหมาน้อยอยากจะเล่นน้ำ หมาน้อยหรือหมีน้อย สนุกไหมครับ
น้ำเค็มกว่าเมื่อวาน
อ่าระดับความเค็มเป็นไง มันเค็มเหมือนเดิม
น้อย
<laughs> เค็มน้อยๆ อ่า
ๆนั่นแหละแหล่งของเกลือ
เดี๋ยว กลับไปที่พักกันก่อนไปอาบน้ำ
มาจากน้ำทะเล
อ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้ สิบเอ็ดโมงเราก็ขึ้นเรือกลับกันแล้ว
ใช่เรากลับไปที่ท่าเรือพัทยา
บาย
ระหว่างรอน้องแม็กอาบน้ำก็ออกมาแวะซื้อกาแฟร้านอยู่ทางซ้ายมือของวัดใหม่สำราญ ชื่อว่าร้านชาวเกาะคอฟฟี่ ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยค่ะ ราคาก็ถูกอีกต่างหาก อาบน้ำกินกาแฟกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถ่ายรูปกันที่จุดชมวิวกังหันลม ซึ่งอยู่กลางเกาะนะคะ วิวสวยมากเลย
อ่าเราจะกลับกันแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเกาะล้านแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทกลับมันใช่ไหมครับ ดำนะเราอะวันเดียวเลย <laughs> ใส่แมสดีๆเอาแมสปิดจมูกด้วยเออ รู้เลยว่าดั้งไม่ค่อยมี <laughs> แมสลอยทะล้น ไม่แย่นะเดี๋ยวรอขึ้นเรือกัน สนุกไหม
สนุกมาก ตอนนี้ง่วงนอนมาก
วันนี้เหนื่อยง่วงนอนอะไรนะเดี๋ยวเราไปแวะปั๊มน้ำมันก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวไปแวะซื้อของฝากก่อนกลับกัน อ่ะอันนอนก่อนอนุญาตให้นอนหนึ่งงีบ
เราออกจากท่าเรือแหลมบาลีไฮไปนัดเจอกันที่ปั๊มปตท.อ่างศิลาเพื่อเติมน้ำมันทานข้าวแล้วเราก็พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ปั๊มนะคะเราไปชิมกัน
นี่ของดีของอร่อยรอแป๊บนึง
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมได้กินเนี่ย กินได้เลยใช่ไหม
เป็นไง
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ปรุงเดี๋ยวเสียรสอีก
ไม่
อ่าตอนนี้เราถึงไหนครับ
ตลาดอ่างศิลา
อ่าถึงอ่างศิลา เดี๋ยวเราจะไปซื้อของแห้งกันใช่ไหมครับ ของทะเลของฝาก ใช่ อันนี้เป็นของแห้ง แต่ถ้าตรงโซนตรงนู้นจะเป็นของสด
เราจะไปที่โซนของแห้ง
อ่าเราจะไปซื้อของแห้งฝากกัน แล้ว ลาเพื่อนๆยัง แล้วพบกันใหม่กับ วิดีโอหน้า อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
บ๊ายบาย เป็นการมาเที่ยวหลังการฟื้นฟูจากโควิดระบาด แม้ว่าจะมาครั้งที่สอง แต่เกาะล้านยังคงมีเสน่ห์และน่าเที่ยวอยู่เสมอ และการมาของนักท่องเที่ยวเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพของคนบนเกาะ สังเกตได้จากรอยยิ้ม อย่าลืมมาเที่ยวเกาะล้านกันนะคะ